เป๋าตังเวอร์ชั่นใหม่นะครับผมกรุณาอัปเดตแอปเป๋าตังก่อนแม่นางกดอัปเดตเลยครับเสร็จแล้วกดเปิดเลยครับแม่นางครับ
เปิดที่เปิดเนี่ย
ครับผม นี่ง่ายมากอ่ายอมรับและเงื่อนไขรับสิทธิ์คนละครึ่งเฟสสี่แม่นางกดยอมรับเงื่อนไขเลยครับ โอเค สวัสดีครับท่านผู้ชมอยู่กับผมใหม่สงกรานต์ Mainy Channel แล้วก็อยู่กับคุณแม่นางนะครับผมตอนนี้แม่นางจะมาแนะนำในการอัปเดตนะครับแอปเป๋าตังแล้วก็กดยืนยันรับสิทธิ์แอปเป๋าตังในวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์หกห้านะครับผมกดยืนยันรับสิทธิ์ได้แล้วครับ วิธีการจะเป็นอย่างไรเราไปชมพร้อมกันเลยครับโอเคตอนนี้แม่นางก็เข้าไปที่มือถือแล้วนะครับแม่นางกดที่แอปเป๋าตังเลยครับผม
เป๋าตังเนาะ
ครับ มันก็จะขึ้นว่าเป๋าตังเวอร์ชั่นใหม่นะครับผมกรุณาอัปเดตแอปเป๋าตังก่อนแม่นางกดอัปเดตเลยครับ อัปเดตแอปเป๋าตังให้เรียบร้อยนะครับแล้วก็กดที่อัปเดตเลยครับแม่นาง อัปเดตอ่าแค่นี้นะครับรอสักครู่ในการอัปเดตนะครับผมแล้วก็ติดตั้งให้เรียบร้อยนะครับ อ่า แล้วก็รอเป๋าตังติดตั้งอัปเดตก่อนนะครับ โอเคเสร็จแล้วกดเปิดเลยครับแม่นางครับ
เปิดที่เปิดเนี่ย
ครับผม นี่ง่ายมากๆแอปเป๋าตังกดถัดไปข้างล่างเลยครับแม่นาง
ได้อยู่
อันล่างสุดเลยฮะถัดไป ครับนี่ใส่รหัสพินเลยครับผม
ห้าห้าห้านะจ๊ะ
ครับกดกดใส่พินก่อนแม่นาง
ฮะ
กดใส่พินก่อนกดที่ใส่พิน สีฟ้าๆเนี่ย เออครับครับกดเลยโอเคใส่พินเลยครับแม่นางหกหลักครับ โอเคหลังจากใส่พินแล้วนะครับก็จะขึ้นมาที่แอปเป๋าตังแม่นางกดที่เมนู G Wallet เลยครับ ตรงนั้นนะครับใหญ่ๆเลยครับโอ้นะฮะ <laughs> โอเคกดที่สิทธิ์คนละครึ่งเลยครับ กดเลยใช้สิทธิ์นะฮะ ยอมรับและเงื่อนไข รับสิทธิ์คนละครึ่งเฟสสี่แม่นางกดยอมรับเงื่อนไขเลยครับ โอเคแค่นี้แหละครับผมเรียบร้อยละ ได้วงเงินอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อย บาทใช้สิทธิ์ วันละหนึ่งร้อยห้าสิบนะครับวงเงินคนละครึ่งสูงสุดใช้จ่ายก็คือสามร้อยบาทต่อวันนะครับผมโอเคครับ โอเคเรียบร้อยครับแม่นางยากไหมครับผมสำหรับการกดยืนยันใช้สิทธิ์อัปเดตแอปก่อน
ไม่ยากค่ะ
โอ้โหแม่นางสุดยอดมากครับผมสุดยอดมากครับไม่ยากเลยนะทั้งการอัปเดตก่อนใครที่ยังไม่ได้อัปเดตก็อัปเดตให้เรียบร้อยแล้วก็กดยืนยันรับสิทธิ์คนละครึ่งเฟสสี่วงเงิน
<laughs>
หนึ่งพันสองร้อย บาทใช้ได้จนถึงวันที่ สามสิบ เมษายน หกห้า นะครับผมสำหรับคนใหม่ที่ยังไม่เคยลงทะเบียนคนละครึ่งเฟสสามมาก่อนนะครับไม่เคยใช้สิทธิ์คนละครึ่งเฟสสามก็ ลงทะเบียนใหม่นะครับเริ่มวันที่ สิบ กุมภาพันธ์ หกห้า นะครับผมรายละเอียดก็มีในคลิปนะครับ โอเคท่านผู้ชมฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กันด้วยนะครับกับผมใหม่สงกรานต์ Mainy Channel แล้วก็อยู่กับแม่นางนะครับเนาะ
ค่ะ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
<laughs>